เรามาตาม ต่อกันเลยนะคะเดินทางต่อกันนะคะ ถือ สมุดถือปากกาให้เรียบร้อยค่ะไปด้วยกันนะคะ <laughs> ไปตามหาแนวทางไปตามหาตัวที่มันจะออก ตามหาตัวเลขตัวที่มันจะออกเนาะปู่388นะมาที่053และ71ท่านฟันธงไปที่07นะคะส่วน2ตัวบนล่างมี05 03 53 57 51และ37พิจารณาดูเด้อพ่อแม่พี่น้องมักกะจัด คัดเฮากะเลื่อนผ่านไปเลยจ้ะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะที่ทุกท่านเนาะของปู่388เอามาเราเดินทางต่อปู่ลึกลับนะคะ ปู่ลึกลับให้มาที่5 751และ48 751 48นะคะ พูดถึงส่วนตัวสาวดำชอบ0นะงวดนี้ จะมา0อะไรเนาะ2ตัวบนล่างมี75 71 51นะคะ75 71 51ค่ะและ4และ54 58 47 54 58 47นะคะ โอ้ยเมื่อเช้านี้กินข้าวกับหยังเนาะเป็นอำลำอำลำเอาปลาจอม กินข้าวกับปลาจอม กินข้าวกับปลาจอม ปลาจอมไม่หยังเนาะ กินข้าวกับปลาจอมแม่นบ่ เฮากินข้าวกับปลาจอม กินข้าวกับปลาจอมแล้วก็หน่อไม้ต้ม แล้วก็ป่น ปลานิ่น <laughs> เป็นอำลำอำลำมาติ <laughs> ปู่เสาล่าค่ะพี่น้อง ปู่เสาล่านะคะ745และ17 745 17นะคะ ท่านชอบคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอดีด้วยนะคะชอบเราก็จัดขัดเราก็เลื่อนผ่านนะคะตัวเลข ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าเราชอบเราก็ หาสรรหาถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่สรรหาเนาะเดี๋ยวสาวดำลงให้แล้วก็จะไปที่ตลาด จะไปไลฟ์เพลงนะคะ จะไปไลฟ์สาวเพลง เตรียม รับงานลอยกระทงนะคะ ค่ะก็จะร้องด้านหน้าเวทีนะคะร้องทั้งหมด19เพลงถึง20เพลงด้านหน้าเวทีค่ะนี่นะคะชิว ร้องหน้าเวทีเย็นจิตพอทีวีนะคะตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เย็นจิตวอนแฟนลูกชายลุงอินคิดถึงอีสานสาวนาสั่งแฟนคนดังลืมหลังขวาหรือคนดังลืมหลังควาย อยากเจอคนยิงใจสาวคาเฟ่ระทมสาวดำลำพันธ์สาววันบอกล้าเสียงผัวสามสไตล์ขอบคุณเจ้าแม่นางนอนเย็นจิต คอมโบนะคะลำวง ลบได้แต่เบอร์นะคะแล้วก็มาแหล่ชีวิตเย็นจิตสาวเลยยังรอโต้ลมหนาวคิดถึงทุ่ง ลุยลายอ้าวอันนี้ยังไม่ได้อ่านอันนี้ผัวสามจะตายนี่อ่านแล้วเนาะ แล้วก็มานี่ค่ะชอบเมืองใต้แม่ไม้ร้อยว่าและกาชาติหลักเติน สำหรับงานเพลงที่20นี้ จะเป็นแหล่ภาษาใต้แต่ว่ามันต้องซ้อมมันก่อนนะคะ ซ้อมให้คล่องแล้วถึงจะเขียนลงได้เพราะร้องด้านหน้าเวทีเนาะอ่ะ เจ้าภาพสนใจติดต่อเย็นจิตพอทีไปในงานของท่านนะคะงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานปีใหม่และงานลอยกระทงงานอะไรแล้วแต่ติดต่อมาได้ที่ 0813673267 นะคะ 0813673267 ค่ะ เอาให้ท่านดูนะคะว่าร้องหน้าเวทีนี่20นะคะส่วนมากจะยืนพื้นที่20แต่บางเวทีถ้าเขามีนักร้องรับเชิญเยอะก็จะประมาณก็แล้วแต่เขาให้ร้องนะถ้ามีนักร้องรับเชิญอันนี้จะมีเย็นจิตคนเดียวนะคะ ถ้ามีเย็นจิตพอดีคนเดียวอ่ะนะคะก็จะร้องประมาณ16ถึง20เพลงนะคะแต่ถ้ามีนักร้องรับเชิญกันหลายคนเขาก็แบ่งหน้าที่กันนะคะคนละ5เพลง6เพลงแต่ถ้าเขาเจ้าภาพให้เย็นจิตปิดท้ายก็ไม่ต่ำจาก10เพลงนะคะเพราะว่าถ้ามีนักร้องร่วมด้วย นะคะถ้ามีนักร้องหลายคนส่วนมากเจ้าภาพเขาก็จะให้เย็นจิตปิดท้ายอย่างเงี้ย เย็นจิตก็จะคัด พวกลำเพลินลำเดินลำเต้ยลำซิ่งอย่างเงี้ย นะคะมันก็เลยเขาเจ้าภาพก็เลยให้ปิดท้าย ก็แล้วแต่ตามใจเจ้าภาพเนาะเขาให้ปิดท้ายก็ปิด เลขปู่เสาล่านะคะปู่เสาล่าจ้า อย่างนี้นะคะ ชอบก็จัดนะคะทีนี้คลิปนี้จะเป็น3ปู่นะคะปู่เสาล่า ปู่388แล้วก็ปู่ลึกลับนะคะในคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีนะคะให้รวยๆเฮงๆในงวดนี้กันค่ะ